สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Thailand Report คนไทยในต่างแดนค่ะ วันนี้อยู่กับเราสองคนเหมือนเดิมนะคะ ดิฉันหทัยชนกสมมิตรค่ะ
และผมสิงห์สุวรรณสิงห์คำครับ
ค่ะ คุณผู้ชมก็บอกว่าเมื่อวานเราบอกว่าฝนตกที่เมืองไทยก็บอกว่าหนาวไปถึงทางนู้นเลยนะ
<laughs>
ส่งไปไกลนะคะ ยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยก็แล้วกันเนาะ
ใช่ครับ
นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่สาระน่ารู้สาระแรกกันก่อนนะคะคุณผู้ชมเริ่มกันที่ประเทศสเปนค่ะสถานเอกอัครราชทูตณกรุงมาดริดค่ะได้นิมนต์สมเด็จพระวรรณรัตน์รักษาการเจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหารพร้อมด้วยพระธรรมกิตติวงศ์เจ้าอาวาสวัดราชโอรสพระอัฐกิจโกศลเจ้าอาวาสวัดพระรามเก้าพระมหานายกพระโสพลคณาภรณ์และพระจรัญพรคตจากวัดบวรนิเวศวิหารไปสนทนาธรรมที่โรงแรมฮูซาอาเรนัสนครบาร์เซโลนาสมเด็จพระวรรณรัตน์ได้สนทนาธรรมหัวข้อหลักธรรมะที่เกี่ยวข้องกับการอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขในสังคมก็มีชาวไทยเข้าร่วมฟังประมาณ 150 คนต่างดีใจแล้วก็อยากจะให้มีการจัดงานแบบนี้ขึ้นทุกปีด้วยค่ะ
ไปต่อกันที่สาระที่ 2 กันบ้างนะครับไปกันที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับทางด้านของคุณบิ๊กสุภวัฒน์วรมาลีครับก็ได้มีการรายงานมาจากเนเธอร์แลนด์นะครับยังคงอยู่กันที่การในส่วนของงานสวนดอกไม้คูเฮนฮอฟนะครับจะสวยงามขนาดไหนไปติดตามชมพร้อมกันเลยนะครับพร้อมกับช่วงต่อไปติดตามช่วงสัมภาษณ์พิเศษและนาทีธรรมนาทีทองครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่ที่สวนคูเกนฮอฟนะครับที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับซึ่งที่นี่เองนะครับในแต่ละปีนะครับจะมีการจัดธีมของการแสดงดอกไม้ครับซึ่งปีนี้จัดเป็นแบบ อังกฤษนะครับหรือแบบประเทศอังกฤษนั่นเองนะครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่กับคุณเพ็ญพิมพ์จิตรธรนะครับ ผู้จัดคอนเสิร์ตนะครับรวมใจศิลปินไทยในสหรัฐอเมริกานะครับ ซึ่งเป็นปีที่แล้วจัดไปจัดที่เมืองไทยประสบความสำเร็จมากนะครับ สวัสดีครับพี่พิมพ์ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ทราบว่าปีนี้จะไปจัดอีก มีโครงการเป็นอย่างไรบ้างครับ
ค่ะ ปีนี้เราก็จะนำศิลปินไทยอดีตนักร้องที่นี่นะคะ นักร้องนักแสดงกลับไปเหมือนปีที่แล้ว แต่ปีนี้เรามี วงดนตรีคณะ The Platters ซึ่งเป็น เจ้าของเพลงดังนะคะ Only You Smoke It in Your Eyes แล้วก็ Great Pretender ค่ะ
โอ้โหถือว่ายิ่งใหญ่มากสิครับ เพราะว่าวงนี้เรียกว่ารุ่นผู้ใหญ่แล้วก็เด็กๆก็ยังชอบฟัง รุ่นวัยรุ่นบางคนก็ยังชอบฟัง
ค่ะ เพลงเขาก็ยังดังเป็นอมตะเหมือน คือทั่วโลกก็รู้จักเพลงเขานะคะค่ะ
ครับ เอาแล้วเราจะไปจัดในรูปแบบไหนครับ
ค่ะ เราจะไปร่วมกันนะคะกับเขาเขาก็จะร่วมร้องเพลงไทยของเรา ในกับนักศิลปินของเรา
ครับ
แล้วนอกจากนี้เรายังมีศิลปินรับเชิญจากประเทศไทย คุณชลินนันทนาคร
ครับ
คุณสวรีภกาพันธ์ปีนี้เราก็จะมอบรายได้ให้กับมูลนิธิของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถค่ะซึ่งเราไปเนี่ยตรงกับเดือนสิงหาคมวันอาทิตย์ที่
ครับ
18 นะคะในเดือนวันที่ 18 สิงหาคม เราจะแสดงรอบบ่าย 2 โมงที่ศูนย์วัฒนธรรม
ก็บัตรก็ซื้อได้เหมือนเดิมไทยทิคเก็ต
ใช่ค่ะที่ไทยทิคเก็ตนะคะ
ครับ ครับ
นึกว่าได้ร่วมทำบุญทำกุศลกันนะคะ นานๆเราจะได้กลับไปเยือนประเทศไทยสักครั้งหนึ่ง
วันนี้ก็ขอบคุณพี่เพ็ญพิมพ์จิตรธรนะครับ ผู้จัดคอนเสิร์ตดีๆให้กับคนไทยได้ ชมกันในเร็วๆนี้นะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ
Welcome to Thailand, boys.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Heaven. I'm not going home.
Amazing Thailand always amazes you.
สำหรับน้องๆที่ไม่กล้าปฏิเสธเพื่อน บางครั้งแม้เพื่อนจะขอให้ทำสิ่งที่ไม่ดีไม่งามก็ตาม เพราะกลัวจะเสียเพื่อน พระอาจารย์ก็ขอตอบว่า ถ้าน้องๆรักเพื่อน น้องๆต้องกล้าพูดความจริงกับเพื่อน เพราะอะไร เพราะว่าบางครั้งถ้าเพื่อนขอให้เราทำอะไรที่ไม่ดีไม่งาม แล้วเราทำตามนั้นจริงอยู่น้องๆอาจจะได้ใจเพื่อน แต่น้องๆจะเสียคน ฉะนั้นเราไม่จำเป็นจะต้องตามใจเพื่อนไปเสียทุกเรื่อง เราต้องหยัดยืนว่าถ้าเพื่อนขอให้ทำอะไรสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้องเรายินดีทำ แต่ถ้าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องเราต้องหยัดยืนว่าไม่ทำเพราะอะไรทำไปแล้วได้ใจเพื่อนแต่ตัวเองเสียผู้เสียคน ถ้าได้ใจเพื่อนแล้วตัวเองเดือดร้อนทำไปก็ไม่คุ้มฉะนั้นจากนี้เป็นต้นไปเพื่อนมาขอให้ทำอะไรถ้าเป็นเรื่องดีๆทำได้ แต่ถ้าเป็นเรื่องไม่ดีต้องหยัดยืนว่าขอไม่ทำ
สนับสนุนโดย บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน
จากสมุนไพรธรรมชาติอันล้ำค่า ผสานด้วยศาสตร์แห่งนวัตกรรมชั้นนำจากยุโรป เนรมิตความงามเพื่อรูปร่าง ผิวหน้า ผิวกายทรวงอก เส้นผม เส้นขน ตอบทุกปัญหาความงามของคุณ
แซมมี่แอนด์แซนดี้บิวตี้สปา นิยามแห่งความงามและสุขภาพครบวงจร มาตรฐานสากลโลก CIDESCO Excellent in Quality Excellent in Services.
The world's best technology with a touch of Thai's legendary service transforms the in-flight comfort into the ultimate experience. The all-new Royal Orchid service from Thai. Smooth as silk.
ท่านผู้ชมครับวันนี้ช่วงการทูตเพื่อประชาชนในกระทรวงการต่างประเทศนะครับวันนี้ผมอยู่กับคุณคมกิจจองบุญวัฒนานะครับเป็นกงสุลประจำสถานกงสุลใหญ่ณนครลอสแอนเจลิสนะครับรัฐแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกาครับสวัสดีครับ
นี่ครับครับ
ครับ ก็จริงๆก็เคยสัมภาษณ์มาแล้ว
ครับ
ช่วงหนึ่ง <laughs> เริ่มต้นมาทำงาน
ครับ
ครับก็แต่ว่าตอนนี้ก็ มาคุยนี่ก็อยากจะให้ทาง ท่านกงสุลเนี่ยช่วยคุยเรื่องของ การที่ไปสัมผัส กับคนไทย
ครับ
แล้วก็ <coughs> เรื่องของงานบริการทั้งลงพื้นที่แล้วก็ปัญหาทั่วไป
ฮะ ฮะ ฮะ
อยากให้เล่าให้ฟังหน่อยว่ามีปัญหาอะไรบ้าง
ครับปัญหานี้ก็คง เท่าที่ประสบนะฮะก็คงเป็นเรื่องจุกจิกจุกจิกนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรนะครับแต่ที่คิดว่าอยากจะพูดให้ฟังเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของ
ครับ ครับ ครับ
ความเข้มแข็งของชุมชนไทยที่นี่มากกว่านะครับ
ครับโอ้ดีเลย
ฮะครับผม
ครับ
งานในส่วนความรับผิดชอบเนี่ยก็เป็นงานของการส่งเสริมความสัมพันธ์นะครับระหว่างประเทศไทยกับหน่วยงานต่างๆของสหรัฐในเขตอาณาที่รับผิดชอบนะครับ
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานราชการนักการเมืองหรือว่าหน่วยงานเอกชนต่างๆนะครับ
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักการเมืองเนี่ยการที่เรามีชุมชนไทยนะครับที่ใหญ่ที่สุดในต่างประเทศอยู่ในนครลอสแอนเจลิสเนี่ย
ครับ
อันนี้เป็นพลังแล้วก็เป็น asset ของเรานะครับ
ครับ
ทำให้เราเข้าถึงนักการเมืองอะไรต่างๆเนี่ยได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับเขาเห็นว่า
ครับ
คนไทยอยู่ที่นี่เป็นฐานเสียงอะไรเขาได้ อันนี้ก็เป็นส่วนเป็นตัวช่วยนะครับสำหรับการทำงานของสถานกงสุลใหญ่ให้ราบรื่นนะครับ
แล้วโดยผู้นำชุมชนไทยของที่นี่ที่ในลอสแองเจลิสเองก็เรียกว่าก็มีความสัมพันธ์กับ
กับนักการเมืองท้องถิ่นดีนะครับ
นักการเมือง ทุกระดับเลย
ใช่ครับก็เป็นตัวเชื่อมให้เราได้ดีนะครับในการส่งเสริมผลประโยชน์ต่างๆของเมืองไทย
ระดับ ครับ
ในเขตอาณาที่เรารับผิดชอบ
ครับโดยเฉพาะเรื่องการส่งเสริมความสัมพันธ์
ฮะครับ
แล้วก็เรื่องกิจกรรม
ฮะ
ขอความช่วยเหลือต่างๆอะไรเงี้ย
ใช่ใช่
ที่จะให้เขามาเรียกว่ามาให้คำแนะนำกับชุมชนไทยนี่ก็
ฮะ
แล้วก็เวลาสถานกงสุลประสานไปก็เขาให้ความ
ครับก็ได้รับความร่วมมือด้วยดีครับใช่เพราะเขาเห็นความสำคัญของชุมชนไทยตรงนี้นะครับด้วยขนาดที่ใหญ่นะครับนอกจากนั้นอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่ทางสถานกงสุลใหญ่ให้ความสำคัญนะครับก็คือ
ครับ ครับ
เด็กคนไทยอเมริกันรุ่นใหม่ second generation ที่นี่นะครับเกิดเติบโตที่นี่แต่บางคนอาจจะ
ครับ ครับ
รู้สึกห่างเหินจากสังคมไทยอย่างเมืองไทยบางคนอาจจะพูดภาษาไทยอะไรไม่ได้อย่างเงี้ยนะครับทางสถานกงสุลใหญ่ก็เห็นนะครับว่าคนกลุ่มนี้มีศักยภาพนะครับที่จะเติบโตต่อไปก็เป็นคนอเมริกันนะฮะ
ครับ ครับ
blend อยู่ในสังคมอเมริกันเป็นคนไทยเหมือนกันนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะทำประโยชน์ให้เมืองไทยอะไรได้อีกเยอะ
เป็นคนไทยเหมือนกัน <laughs> ครับ ครับ
นะครับแล้วก็มีกิจกรรมมีโครงการต่างๆที่จะ engage เด็กพวกนี้เอาไว้ตั้งแต่เขายังเล็กๆโตขึ้นไปเขาก็ยังรู้สึกถึงผูกพันกับสังคมไทยรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนไทยแล้วก็พร้อมที่จะช่วยเหลือ
โดยเฉพาะทราบว่า
การทำงานของประเทศไทย
ทางท่านกงสุลใหญ่เนี่ยจะเจษฎากตเวทินเนี่ย
ครับ
รวมทั้ง กงสุลต่างๆ
ฮะ
ก็พยายามที่จะส่งเสริมให้เด็กไทย
ฮะ
หันมาแล้วก็เรียนภาษาไทย
ครับ
และเรียนรู้วัฒนธรรมไทยเนี่ยมากขึ้น
ใช่ใช่ครับ
เพราะอย่างน้อยว่าการที่สามารถพูดภาษาไทยได้มันสามารถในการสื่อสาร
อืม ฮะ
กับ อีกให้กับพ่อแม่ได้ง่ายขึ้นด้วย
ฮะ ฮะ
นะครับเพราะว่าบางคนพ่อแม่อาจจะเรื่อง
ครับ ครับ
ของภาษาอาจจะไม่ยัง
ใช่
ไม่ว่ายังไม่ แม่นเท่าไหร่
ครับใช่ใช่ครับ
นะฮะ รวมทั้งกลับไปถึงประเทศไทย
อืม
ก็สามารถจะพูดกับญาติพี่น้องได้ด้วยนะฮะใช่ไหมฮะ
ฮะใช่ ใช่อีกมีโครงการหนึ่งเราทำทุกปีนะครับทุกปิดซัมเมอร์ที่นี่ก็จะคัดเลือกเด็กนะครับส่งไปเมืองไทยให้เขาไปทำงานอาสาสมัครอะไรที่เมืองไทย
ครับ ครับ ครับ
เป็นเวลา1 เดือนเงี้ยเขาจะได้รู้สึกผูกพันรู้สึกเขามีประโยชน์ได้ทำประโยชน์อะไรให้กับเมืองไทยอะไรเงี้ยนะครับกลับมาเขาก็นอกจากรู้สึกได้รู้จักประเทศไทยมากขึ้นแล้วเนี่ยความผูกพันอะไรมันก็มากขึ้นด้วย
ครับ ครับ โครงการนี้หมายว่าทำทุกปีป่ะฮะ
ทุกปีครับทำทุกปีทำติดต่อกันมา3 ปีแล้วครับปีนี้จะเป็นปีที่3
โอ้ถือว่าเป็นโครงการที่ดีมาก
ครับ ฮะครับผม
ที่จะเอาลูกหลานไทยที่เกิดและโต
ฮะฮะฮะใช่
ที่นี่ไปนะครับไป
ส่วนใหญ่จะเป็นนักเรียนระดับมหาวิทยาลัยปิดเทอมซัมเมอร์ก็ไปที่เมืองไทยอะไรนะครับ
ฮะ ไป เรียนรู้ด้วยไปสอน
ใช่
เด็กไทยด้วยใช่ไหมถ้าสอนภาษา
ฮะสอนภาษา
ครับซึ่งเดี๋ยวนี้ใช่ผมจำได้ว่าคราวก่อนออสเตรเลียก็มีแสดงว่าเป็นนโยบายของกระทรวงการต่างประเทศ
ครับ อืม ฮะ ฮะใช่ครับ
ที่ทำ นโยบายใช้นโยบายการทูตประชาชนเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือที่จะเอา
ฮะ ครับใช่ครับ ฮะ
ลูกหลานไทย เยาวชนไทยในประเทศต่างๆกลับไปทำประโยชน์ในประเทศไทย
ครับ ครับ
นะครับถือว่าเป็นเรื่องที่มีประโยชน์มากวันนี้ก็ต้องขอบคุณ
ครับ
กงสุลนะครับประจำสถานกงสุลใหญ่ณนครลอสแอนเจลิสนะครับคุณคมกฤช จองบุญวัฒนาครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
สนับสนุนโดยกระทรวงการต่างประเทศ
ใช่เลยโดนใจฉันเลย ใช่เลย ใช่เลย
เพราะมันคือ
กุ้ยช่ายกุ้ยช่าย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ CP Fresh Mart และ 7-Eleven
Welcome to Thailand, boys!
Amazing Thailand always amazes you.
มาถึงช่วงปฏิทินต่างแดนของเราในวันนี้นะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูกันที่ปฏิทินแรกกันก่อนนะคะเริ่มกันที่ประเทศไทยค่ะทางด้านของนายพิพัฒน์ ลาภปรารถนาประธานสภากรุงเทพมหานครค่ะพร้อมสมาชิกได้ให้การต้อนรับนายเฉินเช่าจื้อนะคะประธานสภาประชาชนนครหนานจิงสาธารณรัฐประชาชนจีนและคณะสมาชิกที่เข้าเยี่ยมคารวะที่ห้องประชุมสภากรุงเทพมหานครค่ะในโอกาสที่เดินทางมาที่ประเทศไทยของเราด้วยค่ะ
ส่วนปฏิทินที่ 2 ของเราวันนี้นะครับไปกันที่ประเทศเยอรมนีครับก็มีการขอเชิญร่วมงานซัมเมอร์ออกร้านอาหารไทยทำบุญตักบาตรแล้วก็ทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อช่วยการซ่อมหลังคาวัดมหาธาตุเยอรมนีที่ทวนฮัตเลอร์ฟาฟิงฮามครับในวันที่ 15 มิถุนายนนี้ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาจนถึง 24 นาฬิกาเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่วัดสมเด็จเยอรมนีหมายเลขโทรศัพท์ 06872-921 4410 แล้วก็ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0173 7076 ถึง 456 นั่นเองครับ
ค่ะรวมไปถึงคุณผู้ชมเองนะคะที่ติดตามรายการของเรามาโดยตลอดแล้วก็อยากจะส่งเรื่องราวข่าวสารมาให้พวกเราได้ประชาสัมพันธ์หรือว่าบอกต่อแบบนี้สามารถติดต่อแล้วก็ส่งเข้ามาได้ผ่านทางอีเมลของรายการของเรานะคะ thaioversea1@gmail.com ค่ะวันนี้เวลาของรายการแล้วก็เวลาของเราสองคนหมดแล้วนะคะยังไงกลับมาติดตามรับชมรายการ Thailand Report กันได้ค่ะขอให้คุณผู้ชมมีความสุขทุกคนด้วยนะคะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน